นี่นะคะ ก่อนพบหลวงพ่อชะอุ้มนะคะ ก็ต้อง ใส่แมส มีเจลล้างมือแอลกอฮอล์ตามหลักกระทรวงสาธารณสุขทุกอย่างนะคะ ป้องกันโควิดนะคะ นี่บรรยากาศวัดนะคะ ตอนนี้ก็ทันเพลแล้วฉันเพลนะคะหลวงพ่อ นี้วัตถุมงคลสวยๆงามทั้งนั้นเลยนะคะสวย คนที่ศรัทธาหลวงพ่อชะอุ้มนะคะ เกจิชื่อดังของนครสวรรค์นะคะ มีเหรียญมีแหวนมี พระผงพระเหรียญสวยงามมาก ปลุกเสกโดยพระอาจารย์เกจิชื่อดังหลวงพ่อชะอุ้มนะคะ สวยๆทั้งนั้นยันเหรียญ ที่ห้อยรถ ทุกอย่างเลยสวยมาก สวยทุกอย่างเลยนะคะ ติดต่อสั่งซื้อได้นะคะ
คุณโยม เดี๋ยว รบกวนเวลา โยมผู้ชายมาช่วยประเคนพระหน่อยเนาะ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวจะทำบุญเผื่อทุกคนนะคะ สวยๆวัดสวยๆนะคะ หลวงพ่อ สวย วัดหลวงพ่อชะอุ้มสวยงามมาก ตั้งอุโบสถแล้วก็กราบบูชา พ่อแหลม เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ลาด้วยภาพสวยๆนี้นะคะ เป็นสิริมงคลในวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ รวยๆเฮงๆปราศจากโควิดค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ